สวัสดีวันนี้ ผมคือ Johnwick แล้ววันนี้ผมจะมาตามล่า คนที่ฆ่าหมาผม ไปดูกัน ว่าคนที่ฆ่าหมาผม มันไปอยู่ที่ไหนกัน ไม่ได้ว่ะ ผมวันนี้ผมคือ Johnwick แล้ววันนี้ผมจะมาตามล่าคนที่ฆ่าหมาผม และคนที่เผาบ้านเผากระท่อมผม ซึ่ง มันจะมาล้างแค้น ทุกๆสิ่งที่มันทำ กับผม ทั้งภรรยา ทั้งหมาทั้งบ้าน ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมแค่ต้องการที่จะล้างแค้น อืม เอาละครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ผมก็จะมา รับบทเป็น Johnwick นะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะ Johnwick ภาคสี่นะครับก็กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแชทอะไร แชทดิสนะครับผมทุกคนก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารับบทเป็น Johnwick นะครับหรือว่าโจนาธานนะฮะโอ้โหจังหวะนี้เป็นไงทุกคนเหมือนปะ แบบเหมือนเดะเหมือนเดะนะฮะวันนี้ ผมยังสงสัยอยู่ว่าสองคนในเซิร์ฟนี้จะเป็นคนที่ฆ่าหมาผมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลย อีไอคนที่มันฆ่าหมา ฉัน จะไปฆ่ามัน ไปครับอ๋ออาจจะเอ้ย คนที่มันฆ่าหมาผมมันอยู่ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูในแผนที่กันเลย วันนี้ผมก็มาเล่น gta ในเซิร์ฟอะไรนะครับผมก็เป็นช่วงวันว่างๆนะผมผมจะชอบเล่นในเซิร์ฟ gta online มากกว่านะครับเซิร์ฟแบบ ทั่วโลกนะฮะ ก็จะทำภารกิจแบบพวกไฮพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไปเล่น FiveM สักเท่าไหร่นะ ก็วันนี้ เราจะรับบทเป็น Johnwick แบบเต็มตัวกันเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาผู้เล่นก่อน คนที่ วันนี้เราก็จะมาป่วนป่วนเขานะก็คือแบบมา เขาทำอะไรเนี่ยเราก็จะไปฆ่าเขานะ อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเอ็งอยู่ซ้าย เอ็งอยู่นี่ใช่ไหม เอ็งติดตัวตาย เราเจอเป้าหมายแล้ว ไอ้คนนี้แน่ ที่มันฆ่า ลูกฆ่าเมียฉัน ตายซะไอ้เวร
Oh, you serious?
เดี๋ยวเราเรียกรถดีกว่านะครับเดี๋ยวเรียกรถก่อน
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride? I'll bring it to you.
โอ้ โอ้สมัยโกส เฮ้ยเขายิงผม เออเฮือ แก แกบังอาจมาฆ่าฉัน ได้ แกนี่เองที่เป็นคนฆ่าหมาฉัน แกเราจ้องเจอดี ไอ้เวรระยำเบ้ย ผมต่อยเขาเลยปืนพก ดูดิว่าผมจะสู้เขาได้เปล่า มา มาไอ้เวน ยังไง ไปเวนมันเจาะยางผม ได้ เอ็งเป็นคนฆ่าหมาฉันใช่ไหม เอ็งเจอที่ อาร์ พี จี ฉันจะส่งแกไปในโรงนรก ตายซะไอ้เวน เป็นแก แกรู้หรือยังว่าการที่แกฆ่าหมาฉันอ่ะมันจะเป็นยังไง ครับตอนนี้โดนล่าทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งคนแล้วตอนนี้ ไป เอาแล้วลูกซองผมไปไหนวะ ลูกซองหายเฉย มาอีเวน ตำรวจก็มา แน่นอนว่าผมฆ่าคนตำรวจมันจะต้องมาแน่นอน ไปครับ เฮ้ยเหลือ เหลือมันนี่เอง มันนี่เองเป็นคนที่ฆ่าหมาผม เย้ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว มันเป็นตัวอันตราย โอ้ ได้ดิ มันเล่นปืน เลเซอร์ จัดให้ ปืนเลเซอร์ผมไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้เวน ไอ้เวน บังอาจ แกนี่บังอาจจริงๆเลย ไม่รู้ซะแล้วว่า Johnwick คนเนี้ย มันโหดขนาดไหน ฆ่าคนด้วยปากกา แค่แท่งเดียว แต่ส่วนแกเอาแค่ลูกกระสุนไปเม็ดเดียวก็พอแล้ว <laughs> เต็มตัวตายใส่เวน จะได้ฆ่าแกให้ถึงที่สุด เฮ้ยไอเวน มันโต้กลับมาได้ อีหน่อย แก แกเพิ่งอาจ อาจมา ทำหมากับบ้านฉัน เดี๋ยวเดี๋ยว เราแค้นอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเราต้องรับบทแบบสมจริงครับเราต้องแบบ ความสมจริงนี่ต้องใช้ปืนพกนะ เฮ้ยมันเอา Mark ทูใครมาวะ Mark ทูผมเหรอ ไม่ใช่ดิ โอเคได้เวน ได้เลยเวน ไอเวน ไอเวนดิ เอ๋แก จะไม่ให้ จะไม่ยกโทษให้แก แน่ๆนะ มันลิ้นพันวะ เดี๋ยวเหมือนเหมือนผมไม่มีอะไรเล่นแล้วตอนนี้คือเป็นรังแกประชาชนรังแกผู้เล่นเขา โอ้ แล้วโดนอย่างยากเฮ้ย เอาละครับตึกดวน อี อี มันโดนอย่างยาก ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว อี แก ฝากไว้ก่อน โอ้ยแก แกนี่มัน พลังปืนนี่มันอะไรกัน โอ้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  ล้อล้อ ล้อคือไม่ไหว ล้อคือไม่ไหวเอ้ย เวนเวนละโดนมาซัด โอ้ ตายหาละ อี มา เอาไงวะ เดี๋ยวผมเสกรถก่อน มาเองเจอข้า เองต้องมาสู้กับข้าแล้วแหละ ต้องเป็นเองเท่านั้น ฮี่ ปล่อยตัวแรงมาละ ไอ้เวรนี่มันอยู่บ้านนี้ใช่ไหมเนี่ย เอง เตรียมตัวตายซะ เก็บรถแป๊บ เจอเจอข้า มันอยู่บนนี่ว่ะ ใช่หรือเปล่า ไม่ทำอะไรข้างบนวะ คนที่มันฆ่าหมาฉันน่ะไม่มีทางรอดสักคนหรอก มันจริงเลย แล้วเดินไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยจอนจอน แล้วมันอยู่ตึก มันอยู่บน ลองเสกมาร์คทูขึ้นไป นะครับ มา
I'm on the clock. What you want?
Hello guys
Some wheels?
อุ้ยมาร์คทูอีกสิบสิบสองวิ รอรอก่อนนะครับรอก่อนเราจะได้ไปฆ่าแล้วไอคนที่มันฆ่า ล้างบางหมาเรา
It's coming at you.
เอ๊ะ จัดไป มาเลยมาร์คทูของฉัน ยังอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่บนข้างบนวะ วู้ฮู้ มาดิ เวน ไอเวนตะไล ไปตายหาซะ ฉี่ โอ้เออ เออ น้อยไอหมอนนี่
Seriously?
บังอาจนะ เอ็งบังอาจจริงๆ เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วไปแล้วครับไปไปครับไปครับ ผมอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ แตกสวยไอ้สัตว์ตายไปดิ เฮียโดน Johnwick สั่งเก็บเป็นกะลา มันก็รู้ว่าข้าคือ อะไรวะ คืออะไรวะ <laughs> คือนี่นะครับโบกี้แมนนะ ข้าคือโบกี้แมน ราชาแห่ง ปีศาจ <laughs> ใครมันจะรอดไปได้ โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะก็ไม่ได้ มาทำคลิปอะไรเท่าไหร่นะก็อาจจะเป็นคลิปแบบ ประมาณนี้นะก็เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อ มันทำให้แสบนี่จะปิดคลิปซะหน่อยนี่โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Johnwick หรือโจนาธานนะครับก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะครับถ้าเหมือนหรือว่าไม่เหมือนแค่ไหนก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าผม ลอง set up หน้ามาก็ ประมาณนี้ก็น่าจะพอจะเหมือน Johnwick แล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันโบกี้แมน